สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปกันอยู่ในตอนนี้นะครับโดยในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสัญญาณเน็ตมือถือค่ายไหนแรงที่สุดนะครับทั้ง 3 ค่ายไม่ว่าจะเป็น ดีแทค เอไอเอส และก็ ทรูมูฟ นะครับ 3 ค่ายว่าค่ายไหนดีที่สุดนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับสิ่งแรกเลยนะครับเวลาหลายๆท่านต้องการจะซื้อซิมสักอันหนึ่งเนี่ยนะครับไว้เล่นเน็ตหรือว่าไว้ใช้โทร ส่วนมากเราจะไปถามร้านค้าว่าเครือข่ายไหนดีที่สุด เครือข่ายไหนเน็ตแรงที่สุด เครือข่ายไหนโทรชัดที่สุดนะครับถ้าเราไปถามแบบเนี้ยร้านค้าเขาก็จะบอกว่า เครือข่ายนั้นดีที่สุด เครือข่ายนี้ดีที่สุด เครือข่ายโน้นดีที่สุด ขึ้นอยู่กับว่าร้านค้าเขาเชียร์ขายเครือข่ายไหนดีที่สุดนะครับเขาเชียร์ขาย เอไอเอส เขาก็ต้องบอกว่า เอไอเอส ดีที่สุด เขาเชียร์ขาย ทรูมูฟ เขาก็ต้องบอกว่า ทรูมูฟ ดีที่สุด ถ้าเขาเชียร์ขาย ดีแทค เขาก็ต้องบอกว่า ดีแทค ดีที่สุดนะครับนี่คือการไปถามร้านค้าไม่แนะนำให้ไปถามร้านค้านะครับว่าเครือข่ายไหนดีที่สุด ถามว่าแล้วเราไปถามใคร ถามเพื่อนได้ไหม ถามเพื่อนได้ แต่อย่าไปเชื่อตามเพื่อน เพราะว่า ตรงที่เราไปถามเพื่อนเนี่ยถ้าเพื่อนเขาชอบ ดีแทค เขาก็บอกว่า ดีแทค ดีที่สุด ถ้าเพื่อนเขาชอบ ทรูมูฟ เขาก็บอกว่า ทรูมูฟ ดีที่สุด ถ้าเพื่อนก็ชอบ เอไอเอส เขาก็บอกว่า เอไอเอส ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้คำตอบที่ดีที่สุดเหมือนกัน นะครับ สิ่งหนึ่งที่ตอบเราได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองนะครับตัวเราเองว่าณที่ที่เราอยู่หรือเครือข่ายไหนที่เราชอบ เราก็เลือกเครือข่ายนั้นดีที่สุดสำหรับเรานะครับเราไม่ต้องไปถามคนอื่นเราไม่ต้องไปถามที่ร้านเราไม่ต้องไปถามนู่นนี่นั่นนะครับว่าเครือข่ายไหนดีที่สุด ตัวเรารู้ดีที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจไม่ได้เราก็ต้องเลือก3เครือข่ายมาแล้วมาตัดสินใจเอาเองนะครับซื้อมาทั้ง3เครือข่ายนั่นแหละแล้วก็มาตัดสินใจเอาเองว่าเครือข่ายไหนดีที่สุดสำหรับเรานะครับจะไปตามคนอื่นนะครับทีนี้เราวกกลับมาที่ร้านค้าเหมือนที่บอกไปว่าเครือร้านค้าเขาเชียร์เครือข่ายไหนเขาก็บอกเครือข่ายนั้นดีที่สุดนะครับ ร้านนี้บอกว่า เอไอเอส ดีที่สุดก็เขาเชียร์ เอไอเอส อ่ะ เขาได้ส่วนแบ่งการตลาดเขาได้หลังร้านเขาได้เปอร์เซ็นต์เขาได้นู่นนี่นั่นจาก เอไอเอส เยอะที่สุดเขาก็ต้องบอกว่า เอไอเอส ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าไปอีกร้านหนึ่งเขาบอกว่า ทรูมูฟ ดีที่สุดก็ถูกของเขาครับเพราะว่าเขาได้ส่วนแบ่งหลังร้านเขาได้เปอร์เซ็นต์เขาได้นู่นนี่นั่นจาก ทรูมูฟ เยอะที่สุดเขาก็บอกว่า ทรูมูฟ ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไป ดีแทค ร้านหนึ่งไป ดีแทค ดีที่สุดนะครับ ก็เขาได้ส่วนแบ่งเขาได้เปอร์เซ็นต์เขาได้นู่นนี่นั่น ก็ได้หลังร้านจาก ดีแทค เยอะที่สุดเขาก็ต้องเชียร์ว่า ดีแทค ดีที่สุดนะครับ นั่นคือร้านค้าเพราะฉะนั้นเรา ยึดติดจากร้านค้าไม่ได้นะครับ ว่าค่ายไหนดีที่สุด อย่าไปถามร้านค้าเด็ดขาดว่าเน็ตของเครือข่ายไหนดีที่สุดนะครับ สัญญาณโทรของเครือข่ายไหนดีที่สุดนะครับ เราไปถามร้านค้าไม่ได้นะครับ เราไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าเครือข่ายไหนดีที่สุดนะครับเขาขึ้นอยู่กับว่าเขาเชียร์เครือข่ายไหน แล้วเครือข่ายนั้นก็ดีที่สุดสำหรับเขานะครับ ทีนี้เราไปถามเพื่อนนะครับ เราไปถามเพื่อนคนนี้ คนนี้บอกว่า เอไอเอส ดีที่สุด ก็ถูกเขาชอบ เอไอเอส สัญญาณบ้านเขา เอไอเอส ดีที่สุด ก็ต้องบอกว่า เอไอเอส ดีที่สุด ไปถามเพื่อนอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งบอกว่า ทรูมูฟ ดีที่สุด ก็เขาชอบ ทรูมูฟ นะครับ บ้านเขาสัญญาณ ทรูมูฟ แรงที่สุด เขาก็ต้องบอกว่า ทรูมูฟ ดีที่สุดนะครับ อีกคนหนึ่งบอกว่า ดีแทค ดีที่สุด ก็เพราะบ้านเขา ดีแทค สัญญาณดีที่สุด เขาชอบ ดีแทค เขาก็ต้องบอกว่า ดีแทค ดีที่สุดนะครับ มันก็เลยไม่ได้คำตอบ ทีนี้ขึ้นอยู่กับเราแล้วนะครับ ว่าบ้านที่เราอยู่ ณ จุดที่เราอยู่เครือข่ายไหนสัญญาณแรงที่สุด เราก็เลือกเครือข่ายนั้น ถ้าถามผม ผมบอกว่า ดีแทค ดีที่สุด เพราะผมชอบ ดีแทค บ้านผม ดีแทค สัญญาณดีที่สุด เน็ตแรงที่สุด ผมก็ต้องบอกว่า ดีแทค ดีที่สุด แต่คนอื่นบอกว่า เอ้า ของเขาบ้านเขา เอไอเอส ดีกว่า เขาก็ต้องเลือก เอไอเอส แรงที่สุด บ้านเขา ทรูมูฟ ดีกว่า เขาก็ต้องเลือกว่า ทรูมูฟ สัญญาณแรงที่สุด เพราะฉะนั้นมันหาคำตอบจากคนอื่นไม่ได้ ตัวเราเองนะครับ ถึงจะตอบได้ว่าสัญญาณเน็ตมือถือ สัญญาณโทรมือถือของเครือข่ายไหนดีที่สุด ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับว่าสถานที่ที่เราอยู่ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน แล้วก็ขึ้นอยู่กับสเปคของมือถือด้วยนะครับ มือถือไม่ดีมันก็ทำให้สัญญาณการเล่นเน็ตก็ไม่ดีด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ